งานวันนี้นะคะ Fit in sixty Days ค่ะ ก็ by Pfizer นะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนหันมาใส่ใจสุขภาพตัวเองกันนะคะ แล้วก็จะได้ปกป้องจากโรคเรื้อรังทั้งหลายด้วยค่ะ
จริงๆเราเป็นคนออกกำลังกาย
ออกออกเป็นปกติอยู่แล้วค่ะ
เองตลอด ตอนนี้เรียกว่าหาจุดในการออกกำลังกายถูกแล้วใช่ไหมคะคิม อันไหนได้ผลไม่ได้ผลอะไรอย่างงี้
ก็ เราก็ค่อยๆเรียนรู้ไปอะค่ะ อย่างที่เมื่อกี้โค้ชเขาก็พูดบนเวทีว่าว่าแบบ คือไม่ควรแบบว่ารีบหรือว่า force ตัวเองมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือค่อยๆลด ค่อยๆตัดทีละอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ออกกำลังกาย
อย่างคิมชอบออกส่วนไหน
มากขึ้น
หลายๆคน
มากที่สุด
คิมออกส่วนไหนมากที่สุด คิมออก full body เลยค่ะ ก็คือจะจะเน้นสุหัวพวกแบบ cardio ทำให้เหงื่อออกเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ burn แคลอรี่เยอะ
หลายๆคนประสบปัญหาแบบว่าเวลาออกกำลังกายทีไรมันก็จะแบบกลับมาเพิ่มทุกทีเราเป็นไหมแบบว่า ไม่ลดสักทีอะไรอย่างเงี้ยเออ
ๆ มันก็มีบ้างแต่ว่ามันก็ต้องดูด้วยว่าไขมันนั้นน่ะมันมันมันมาเป็นเอ่อกล้ามเนื้อหรือเปล่า ก็คือบางทีน้ำหนักอาจจะไม่ได้ลงอย่างคิมน้ำหนักไม่ได้ลงเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันมันกลายเป็นมวลกล้ามเนื้อบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะในส่วนต่าง
อย่างของคิมส่วนมากจะมีปัญหาส่วนไหน
ๆ โอ้ เดี๋ยว ของคิมเรียกว่าออกทุกส่วนเลยค่ะก้นนี่แบบใหญ่มาก
เออ เพราะเราเป็นคนที่แบบ enjoy ในเรื่องการกินอะไรอย่างเงี้ยไหมแบบไม่ได้ระวังเนาะ
enjoy ใช่ ทุกวันนี้ก็ยัง
อืม
enjoy อยู่
มันต้องควบคุมน้ำหนักไอ้ยควบคุมอาหารใช่ไหมหรือว่า
<laughs>
ควบคุมมากกว่าเมื่อก่อนนะคะ เมื่อก่อนคือจะกินพิซซ่าถาดหนึ่งคนเดียวได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้เลิศ
แต่ว่าตอนนี้คือแต่มันก็ตอนเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะมาเจริญอาหาร
เออ ตอนนี้ก็เป็น
ตอนนี้ก็เป็นแต่ก็เริ่มกินแบบหนึ่งชิ้นอะไรอย่างงี้ค่ะ
เยอะ
แล้วอย่างช็อกโกแลตอะเราเป็นคนชอบกินมากเราต้องหยุดไหมหรือว่า
อืม ชอบกินช็อกโกแลตมาก ก็คือก็เลือกเลือกทานค่ะ ก็กิน dark chocolate แทนหรือว่า หรือว่าทานในปริมาณที่น้อยลงอะไรอย่างเงี้ย
แต่ตอนนี้แบบ
ต้องแบ่งเวลาออกกำลังกายยังไงบ้างคะทุกอาทิตย์ต้องแบบออกกี่วันอะไรเงี้ย
อาทิตย์หนึ่งก็แล้วแต่วันวันว่างด้วยค่ะ ถ้าทำงานสายหน่อยก็จะออกแบบครึ่งชั่วโมงวิ่งเพื่อให้แบบร่างกายได้ burn สักนิดหนึ่งก่อนออกกำลังกายก็อาทิตย์ละสี่สามวันสี่วันแล้วแต่
เชิญชวนหน่อยไหมแบบใครที่อยากจะไปชิดโลกพิชิตการออกกำลังกายอย่างเงี้ยมาติดตามได้
ค่ะก็ก็อยากจะเชิญชวนให้ให้คนไทยทุกคนมาออกกำลังกายแล้วกันนะคะ เพราะว่านอกจากจะทำให้ตัวเองรู้สึก happy แล้วสุขภาพจิตสุขภาพกายดีแล้ว ยังทำให้คนรอบข้าง happy ด้วยค่ะ แล้วก็เป็นอ่าตัวแทนของคนทุกคนอยู่ค่ะ ก็ก็ถ้าเราออกกำลังกายคนอื่นเขาเห็นเขาก็อาจจะมีแรงบันดาลใจก็ช่วยๆกัน
อาคิมครับอยากจะพูดอะไรไหมครับเกี่ยวกับประเด็นที่เกิดขึ้น
ประเด็นไหนคะ <laughs> เดี๋ยวมันเยอะมากเลย
คุณแม่
แม่ unfollow ยังไงเออ
ค่ะ อันนั้นก็ทราบพอๆกับพวกพี่ๆเลยอะค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้มามาดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อย่างที่พี่หมากให้สัมภาษณ์ไปเลยค่ะ เพราะว่าเราก็ได้มีการคุยแล้วอะไรเงี้ยเราก็เราก็ช็อกเหมือนกันตอนแรกว่าเฮ้ยอะไรอะไรอย่างเงี้ย เพราะเราก็อยู่กัน กรุงเทพแล้วเขาก็อยู่แบบว่าต่างจังหวัดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบว่ามีอะไรหรือเปล่า แต่ว่าก็ไม่มีอะไร
แสดงว่าคิมก็เข้าไป
ไม่มีอะไร
ตัวน้องคิมเองได้คุยกับคุณแม่
ได้คุยก็ปกติก็คุยกันตามปกติอยู่แล้วค่ะ คือไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลย แต่ว่าด้วยความที่คุณแม่เขาเป็นคนที่ชอบความเป็นส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ก็เลยไม่ได้เล่นไอจีแล้วด้วย เพราะเขาก็ พอมีข่าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ค่อนข้าง sensitive ด้วยค่ะ
เห็นว่าปิดไอจีกันแบบทั้งครอบครัวหมากเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยใช่ไหมครับพี่สาวเราก็ปิด เออปิดหมดเลย
โอ้ยไม่พี่เมี่ยงคือเขาเขาไม่ follow ใครอยู่แล้วตั้งแต่แรก
อ๋อ
คือเขาเขาก็จะเป็นส่วนตัวอย่างนั้นอยู่แล้ว บางทีก็เปิดเป็น private บางทีก็ปิดอะไรอย่างเงี้ย
แต่
ตัวเราเองกังวลขนาดไหนคะ
อ๋อ
กังวลไหมไม่ได้กังวล เพราะว่าเราเรายึดความเป็นจริงเป็นหลักค่ะ คือตอนนี้เราไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน แล้วก็คนอื่นอาจจะมองว่าการ unfollow เป็นจุดที่สำคัญ แต่คิดว่ามันไม่ได้สำคัญ เพราะว่าเราไม่ได้มีอะไรกัน
แสดงว่าน้องคิมได้ทำความเข้าใจกับคุณแม่เรียบร้อยแล้วไม่มี
แต่ตัวคิมยังไม่ได้มี
ก็จริงๆก็คุยกันปกติอยู่แล้วอะค่ะ
ถามเรียบร้อยแล้ว อืมได้ถามถึงเรื่องนี้ไหมคะ
ถามก็ก็ก็มีการคุยกันนะคะ
อืมแต่ท่านก็บอกว่าไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรก็ไม่ไม่
มันไม่ได้บั่นทอน
ความ
ได้มีอะไร
ความสัมพันธ์หมากคิม
ไม่เลยอะค่ะ ก็อย่างที่พี่หมากให้สัมภาษณ์เลย ตามตามนั้นเลย
หลายคนบอกโฟกัสไปที่ไอจีคู่เราเปิดมาเพื่อแบบกลบกระแสข่าวอันนี้
ค่ะ ไม่เลย
เออ
อาจจะจังหวัดนรก <laughs> ที่ที่อาจจะแบบเปิดมาพร้อมกับข่าวแล้วก็โยงกันไปอีกโอ้ยอะไรก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยแต่
ตั้งใจทำออกมาวันนั้นเลยไหมคะหรือว่ายังไง
ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำออกมาเพื่อที่จะแดกดันใครหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือทำขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าเรามีรูปเยอะมากที่เราไม่ได้ลง ไอ จี แล้วบางทีเราลงไม่ได้เพราะเราติดสินค้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยอยากจะลงตอนแรกจะปิดเป็น private ด้วยซ้ำไม่ได้อยากให้ใครรู้ด้วยซ้ำแต่พอแฟนคลับเห็นว่าเออทั้งคู่กลับไป follow ไอ จี นี้ก็เลยแห่กันไป follow ตาม
อันนี้ที่บอกว่าคุยกับคุณแม่หมากนี่คือนัดกันทานข้าวเพื่อคุยกันเรื่องนี้เหรอครับหรือไง
ก็ก็มีได้คุยบ้างพี่หมากก็ได้คุยด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ตัวคิมได้คุยโดยตรงไหมครับยัง
ก็คุยก็คุยปกติล่าสุดก็ยังชวนไปทำขนมกันอยู่เลยค่ะ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
อันนี้โทรไปคุยเหรอคะโทรไปคุยกัน
เหมือน
ใช่ค่ะ ก็มีโทรคุย
เหมือนคนมองไปว่าเอ้าเป็นแม่คุณแม่ไม่ปลื้มเราหรือเปล่าตีความไปแบบนี้ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออความสัมพันธ์ไม่ดีแล้วอืม
<laughs> คงไม่ไม่มีไม่มีค่ะ
ซีเรียสไหมจุดนั้น
เพราะว่า ไม่ซีเรียสค่ะ
อืมเห็นหลายคนบอกช่วงนี้แบบคิมกลับมาก็เลยแบบไม่ค่อยมีแบบรูปคู่หวานๆในไอจีส่วนตัวเลย
ช่วงนี้คือต่างคนต่างทำงานนะคะ คิมก็ทำงานก็อยู่อย่างเงี้ยดูแลตัวเองหาเงิน
จริงๆค่ะ
<laughs> ก็มีมีค่ะเดือนหน้าค่ะ
อันนี้ไปกับ
อันนี้ไปคู่กันเหรอคะสองคน
ครอบครัวหรือว่าหรือว่า
อ๋อไม่ไปกับพี่ๆอะค่ะ ก็มีพี่หมากก็พี่ๆไปไปชิมอาหารกันทริปกิน
อืม
พี่ๆนอกวงการหรือว่าในวงการนะคะไปเที่ยวกันพี่ๆนอกวงการอืมไปเป็นเซตใหญ่ๆที่ญี่ปุ่นไปนานไหมคะคิม
นอกวงการนะคะ ใช่ ไปนานไหมไม่กี่วันค่ะ ไปไปทริปกินถ้าถ้าไปนานกว่านั้นคงตัวแตกอะค่ะ
เออ <laughs> กลัวคนจะบอกว่าเป็นทริปสยบข่าวอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เออ อืม
ไม่มีเลยไม่มีไม่ได้ต้องสยบข่าวไม่ได้ต้องอะไรเลยแล้วก็
อืม แสดงว่าเป็นทริป plan ไว้อยู่แล้ว
เป็นแพลนไว้นานแล้วค่ะ
เคลียร์ไอ้นี่เรื่องหน่อยที่ว่าวันนั้นเราไม่ได้ให้สัมภาษณ์สื่อเกิดอะไรขึ้นอะไรยังไงครับเออ
ไม่สบายจริงๆค่ะวันนั้นเราก็แล้วก็สัมภาษณ์ไม่ไหวจริงๆค่ะเราก็รู้สึกว่าจุดตรงนั้นน่ะที่นักข่าวตามก็ไม่ได้สมควรที่จะให้สัมภาษณ์ได้ด้วยเพราะว่า
อืม อืม
เรากำลังเดินกลับบ้านอยู่อะไรอย่างเงี้ยเออ
หลายคนอาจจะมองว่าเราอาจจะเสีย self จากการไม่ได้รางวัล
ไม่อะค่ะไม่เกี่ยวเลยเพราะว่าเรื่องอะไรที่เราแบบว่าเจอมาหนักกว่านี้เรายังให้สัมภาษณ์ได้เลยคือเราไม่ได้ต้องหนีนักข่าวหรืออะไร
อืม
ได้คุยกับพี่หมากไหมว่าต้องแบบออกโรงแก้ข่าวให้เราก่อนหน้านี้เพราะพี่หมากออกอีเวนต์ก่อนอะไรอย่างเงี้ยด้วย
ไม่ค่ะเราก็พูดความเป็นจริงอะ
อืม ล่าสุดเหมือนว่าเรียนจบ
เรียนจบแล้ว
เรียนจบแล้ว
วันไหนยังไงครับแผนกำนงกำหนด
ปีหน้าค่ะเดือนมิถุนาเดือนรับค่ะรับปริญญา
โล่งเลยไหมครับ
ก็ลง <laughs> เพราะช่วงแรกก็เครียดอยู่เหมือนกันนะคะ
อืมถือว่าจะกลับมารับงานละครแบบถ่ายเต็มตัวเลยพอเรียนจบแล้ว
ก็ แน่นอนนะคะก็เต็มที่กับงานอยู่แล้ว
พี่หมากให้อะไรเป็นของขวัญเรียนจบ
ยัง <laughs> มีพาไปทานข้าวเฉยๆค่ะไปเลี้ยงฉลองมาแล้ว
อ๋อก่อน
ได้มีอยากได้อะไรเป็นพิเศษพี่หมากรู้อะไรอย่างเงี้ยไหมบอกพี่หมากว่าอยากจะได้อะไรไหมคะ
อืมไม่ไม่ไม่ได้อยากได้อะไรค่ะอืม
ถ้าให้เซอร์ไพรส์อะไรก็โอเคเนาะ
โอเคโอเคหมดนะคะ
อืม
ถามเรื่องพี่กี้บ้างเป็นไงบ้างคะ
เออ
มีเซอร์ไพรส์แต่งงาน
เออเรารู้สึกยังไงบ้างเขาไปแล้ว
ได้แสดงความยินดีกับพี่กี้
ไปแล้ว
จริงๆคือจะบอกว่าแอบเกือบแอบหลุดด้วยตอน
อ๋อแปลว่าคิมรู้
อ๋อ
รู้ด้วย
แล้ว
รู้รู้กันหมดอยู่แล้วอะค่ะ
รู้มาคือว่ากี้บอกหรือว่าพี่ป๊อกบอกก่อน
พี่ปอกมาบอก
อืม
กี้ไม่รู้กี้ไม่รู้ต้องเก็บความลับจาก
เออ
แล้วตอนนั้นเรารู้สึกไงพอพี่ป๊อกมาบอกว่าเขาจะขอเพื่อนเราแต่ง
กี้ ก็จริงๆก็อยากไปนะแต่ว่าติดงานจริงๆอะค่ะก็ไม่สามารถไปได้แต่ว่าเดี๋ยวรอรอนางกลับมาแล้วเดี๋ยวจะฉลองกันรู้สึกดีใจ
อ๋อแสดงว่ามีการนัดกันแล้วเหรอครับว่ากลับมาจะมีการฉลองสละโสด
ใช่ใช่ใช่ค่ะก็คงต้องฉลองแหละ
เออ
<laughs> ดีใจเพื่อนแบบว่าขายออก
ใช้ความรักของทั้งคู่มายังไงบ้างคะ
เราเป็นคนที่คือพี่พี่ป๊อกเป็นคนน่ารักมากเป็นคนดีมากจริงๆนะคะเราก็รู้สึก happy กับเพื่อนด้วยค่ะแล้วเขาก็ดูแลกันดีมากตั้งแต่ต้นเรารู้เลยว่าแบบสองคนนี้น่าจะไปด้วยกันได้
อืม
เขาแซงหน้าแล้วคู่เราล่ะคะ
ให้เขาแซงไปก่อนนะดีละ <laughs> ให้เขาแซงไปก่อน
เนาะ
จริงๆเราเองอยากแบบเจอเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ย
พอหลังจากวันนั้น
แล้วพี่อะอยากเจอเซอร์ไพรส์ไหม
อยากเจอพี่มาเจอแบบไหน
ไม่รู้อ่ะก็อยู่ที่อนาคตตอนนี้คือยังยังไม่ได้โฟกัสเรื่องตรงนั้นนะคะ
หลังหลังจากวันนั้นเราได้คุยกับกี้บ้างไหมครับที่ตั้งแต่วันเซอร์ไพรส์อะ
คุยก็ก็เข้าก็
มีหลายกลุ่ม
ใช่ก็เข้าไปแสดงความยินดี
เขาว่ายังไงบ้าง
ว่าไงบ้างก็คงดีใจแหละเขาก็ thank you thank you แหละ
เพราะว่าเขาต้องตอบเยอะอยู่เหมือนกันเนาะ
แล้วก็ไล่ไล่ไล่ตอบ
<laughs>
คนเยอะอยู่
เออ
รอนางกลับมาค่ะ
อืม